โอ้ยสุบกับวัตถุเรียบร้อยครับโอ้ย
ความเร็วเท่าไหร่วะ100เดียว มาส่งเครื่องปั่นครับวันนี้ เครื่องปั่น ดีเซล 5.5 ครับ ของ Both เนี่ยครับ ไปที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะ ตอนนี้ถึง วาปีปทุม อีกประมาณ150 กิโลอะถึง
ดวงจันทร์
มาทางเดียว
บอกว่า
มันดันมาทางเดียว
ถ้าในชุดนะ
ได้ปะ
ชุดลงชุด
มันดันมาทางเดียว ต้องมาใส่
โอ้
เนี่ยรัดมันหนึ่ง
มีแนวงัดแบบ
มีแนวมันต้องงัด
มีใครพ่วงมาสิ
เหนื่อยปะ
<laughs> ขับรถตลอดเลย
อยู่อำเภอไหน
อยู่โกสุม
โกสุม
แม่น เคยไปอยู่ป่ะ
เอ้ยอยู่ครับพูดถึงเดี๋ยวเครื่องอยู่ข้างในเดี๋ยว
เอาไปยับเครื่องออกมานี่ก็ได้จ้ะ ยับเขามานี่ เครื่องปั่นนะ
ถึงบ่เสีย โอ้ยมันต้องมันก็ต้องไปบ้านในบ้าน
ยางเครื่อง
เพื่อเอาเครื่องไว้อยู่ในบ้าน
ใช้เครื่องนะครับ ลืมผักนะผักเนี่ยจันเจ้าผักเนี่ย อันนี้กำลังทำอะไรครับ
อะไรครับ กำลังต่อสายเมนครับ เพื่อที่จะลง เครื่องปั่นนะครับ
เครื่องปั่นครับ เครื่องปั่น นี่ครับ อันนี้เครื่องปั่น ดีเซลครับ เป็นเครื่องดีเซลขนาด 5,500 วัตต์ เนี่ยครับ ขอกวางไหม
เออ
พูดอะไรนะครับ พูดอะไรนะครับ
เขินเขิน
ไปไหนครับไปไหน ไปไหนไปไหน ออกมาพี่ออกมาพี่มานี่
ทีมออดิโอมหาสารคามสำนักงานตั้งอยู่บ้านแก่งโกสุมตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามติดต่องานแสดงโทร 084 514 5424 และ 0933382991 จากนี้ไป ขอนำพาทุกท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงคอนเสิร์ตเคลื่อนที่มโหรีอีสานรถแห่ดนตรีสดสายโมเดิร์น original ทีมออดิโอ มหาสารคาม
สิมาจุดนี้กันหลายปีแล้วล่ะสิมาจนลาบอกให้ไปเข้าใจ นอกสิทาไอ้ว่าสิเป็นจังใดบ่ได้บ่ได้ไอ้ก็ว่าสิทาสิทาสิทาทาทาแต่เด้ โอ้ น้องตัน น้องตันตันตันเพราะพี่ ไม่ใช่มันก็บ่ได้สักที น้ำมูกน้องพี่มันเปรียบเหมือนความฮัก ที่มองอยู่นี่ดอกแต่ว่าหูพักพัก และที่เสียง น้องไม่จะเชื่อ โอ้ น้องตัน น้องตันตันตันเพราะพี่ ไม่ใช่มันก็บ่ได้สักทีน้ำมูกน้องพี่มันเปรีย เหมือนความฮัก ที่บอกอยู่นี่น้องแต่ปะผูกคักคักเมื่อใดสิฮักน้องได้สักเทือ อายุอายุ ฮอนละฮอนมันนี่ผู้บ่าวหลายหลาย โอ้โห เซ็กซี่มาก เหมือนงูเหลือมตัวที่ออกข่าวเมื่อวานเลย เฮ้ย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  อยากมีคนนิ่งสวงและคือสีดีแทนละสุดมาจนลาบอกให้มีผัวสักทีพันเป็นตัวอายน้องประมาณละสิเดเสียนิ่งอยู่นี่บอกให้ตัวอายไปใส่สุดมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วล่ะ สิมาจนลาบอกให้มีไผเข้าใจกันน้องสิทาอายว่าสิเป็นจังใดบ่ได้คุยไอ้กะว่าสิทาสิทาสิทาทาทาจังสิ โอ้ น้องปัน น้องปันปันปันน้องพี่สิให้ใจมันก็พอได้สักทีน้ำพวกน้ำนี่มันเปรียบเหมือนความฮัก สิบอกอยู่นี่น้องแสบบอกคักคักเมื่อใดสิฮักน้องได้จักเทือ โอ้ น้องปัน น้องปันปันปันเพราะพี่ สิให้ใจมันก็พอได้สักทีน้ำพวกน้องนี่มันเปรียบเหมือนความฮัก ที่บอกอยู่นี่น้องแสบบอกคักคักเมื่อใดสิฮักน้องได้สักเทือ ที่บอกอยู่นี่น้องแสบบอกคักคักเมื่อใดสิฮักน้องได้สักเทือ เตาอ้อยปานามา100 บาท โอเซค่ะ สักครู่นะคะสักครู่ นกเป็นสาวบ้านนอกของนาพ่อแม่เลี้ยงมาจนว่าใหญ่เป็นสาวการศึกษาก็จบแค่ม.ปลายแทบปีเหลือแฟนมาเอาก็ได้เด้อแฟนยอมสุดขึ้นคานอยู่กับกล้วยกับมวนดีคือกันยามใจลูกอ่อนวัดกันใจกันยืนน้ำห้วยก็ใจกันยืนน้ำห้วยก็ใจกันยืนน้ำรวย อ่ะ สายสะโพกหน่อยสาวๆจ้า ค่อยข้าค่อยอยู่ค่อยข้าค่อยอยู่ค่อยข้าค่อยอยู่เฮ้ยค่อยข้าค่อยอยู่ก็จังเป็นเล่งเพียงกูก็จังมาข้าค่อย ไปใส่บ่ได้คอยต้องดูแลค่อย ดูเสาทุกแรงคอยต้องเบิ่งแหงค่อยไปกันต่อจัดให้ตามคำขอ100 บาท ไปแบบเต้าเอ้ยกันละกันนะคะ
อ๋ออันนี้ล็อกเครื่องกัน เด็กน้อยเรียนนี่สินะ
อ๋อมันสิสตาร์ทบ่ติดแม่นบ่
แม่นครับ
ถ้ากดไว้มันสิสตาร์ทบ่ได้
แม่นสามารถสต็อปสตาร์ทไว้
อ๋อ อ๋อ มันต้องจังซี่
แม่นนะ
อ๋อครับ
น้ำมันเครื่องเปลี่ยน20 ชั่วโมงแรกเด้อ เปลี่ยนเท่ากันนับเอาเลย
ชั่วโมง
แล้วก็เปลี่ยนกล่องน้ำ
ประมาณ6-7งานเนี่ย6งาน
แม่น
6งาน7งานถ่ายเทื่อนึง
อย่าให้เกินได้อ20 ชั่วโมงแรกนะ
ต้องแปดใบ
ลองเคลื่อน โคตร
อัดคลิปเลยเนาะตัวนั้น
รีบอ่ะ
ครับอัด พอเวอร์6
ไกลปะเนี่ย
อีกที่20 โลครับ
28 โล วันนี้ก็จบไปครับสำหรับ ส่งมอบเครื่องปั่นไฟก็ ผ่านไปด้วยดีครับ ลูกค้าลอง happy เครื่องแรงสะใจ สั่งได้ <laughs>